สวัสดีค่ะ มาพบกับสมพร คนเสียงเหน่ออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้สมพรจะพาเพื่อนๆมารู้จักสรรพคุณของมะกรูดนะคะ หลายๆคนก็ต้องรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ มะกรูด มะกรูดก็เป็นสมุนไพรไทยนะคะ คู่ครัวไทยเพราะนิยมใช้เป็นส่วนหนึ่งในการทำเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงเผ็ด เราก็ต้องใช้มะกรูดนะคะ อย่างแกงชูชีปลาห่อหมกทอดมันนะคะ ต้มยำผัดเผ็ดแกงเผ็ด เราก็ยังเอามาใส่ได้นะคะ มะกรูดก็ยังมีสรรพคุณทางยาได้หลายอย่างนะคะ มะกรูดก็ยังเป็นไม้มงคลนะคะ ที่นิยมปลูกไว้บริเวณบ้าน เชื่อว่าเพื่อนบ้านเพื่อนๆก็ต้องมีกันนะคะ เวลาเราทำกับข้าวนะคะ จะแกงเผ็ดต้มยำ เราก็จะต้องใส่ใบมะกรูดนะคะ แค่เราเดินไปเก็บหลังบ้านก็จะได้แล้วนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อนะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกอีกด้วยนะคะ สรรพคุณทางยาของมะกรูดก็จะมีนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ น้ำมันหอมระเหยจากมะกรูดมีสรรพคุณช่วยผ่อนคลาย ความเครียด คลายความกังวลทำให้จิตใจสงบนิ่ง ด้วยการสูดดมผิวมะกรูดนะคะ หรือน้ำมันมะกรูด ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับ ช่วยอาการหน้ามืด วิงเวียนศีรษะนะคะ ด้วยการใช้เปลือกมะกรูดฝานบางๆ ชงกับน้ำร้อนนะคะ ใส่การบูรเล็กน้อยเอามากินนะคะ ก็จะช่วยได้ และใบของมะกรูดนะคะ มีสรรพคุณช่วยยับยั้ง หรือชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งนะคะ ช่วยต้านมะเร็งได้เนื่องจากใบมะกรูด อุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีนนะคะเพื่อนๆ ประโยชน์ดีๆหลายอย่างเลยนะคะ มะกรูดก็ยังมีสรรพคุณในเรื่องของความงามด้วยนะคะ ด้วยการนำน้ำมะกรูดมาใช้สระผมก็ได้นะคะ ทำให้ผมดกดำเงางาม หยุดการหลุดร่วงของเส้นผม มะกรูดก็ยังช่วยไล่แมลงและมอดที่อยู่ในถังข้าวสารได้อีกนะคะ เพื่อนๆก็เอาไปลองใช้ทำกันดูนะคะ โดยใช้ใบมะกรูดนะใส่ลงไปในถังข้าวสารนะคะ ใบสดๆนะคะ ใส่ไปแมลงหรือมอดที่อยู่ในถังข้าวสารก็จะบินออกมานะคะ ประโยชน์ดีๆสรรพคุณดีๆของมะกรูดก็มีมากมายนะคะ สมพรก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของสมพรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสมพรด้วยนะคะ สมพรก็จะหาคลิปดีๆ ความรู้ดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ